สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ ดี ซี เอ ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ ณ ตอนนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ พอร์ตของเพื่อนๆตลอดหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมาเนี่ย มีกำไรหรือว่าขาดทุน ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะในคลิปนี้ แต่เข้าใจว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาลงทุนใหม่ๆนะครับ ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะมีกำไรกันนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คือภาพรวมตลาดหุ้นก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ดีในช่วงนี้เราอาจจะเห็นว่าภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังเหมือนจะยังไม่ไปไหนสักทีนะครับ จะลงก็ไม่ลง จะไปต่อก็ยังไม่ไปต่อสักทีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าตั้งแต่ช่วงที่มีการค้นพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์โอไมครอนนะครับ มันก็ทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนไปค่อนข้างเยอะพอสมควร เราจะสังเกตเห็นจากแรงขายออกมาในช่วงนั้นนะครับ ผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็คิดว่าเฮ้ย ดัชนีเซ็ตจะเป็นขาลงอีกหรือเปล่านะครับ สภาพเศรษฐกิจไทยจะเป็นขาลงอีกหรือเปล่า เพราะว่า ผมดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคตอนนั้นประกอบกับความตกใจ แรงตกใจ แรง panic sell อะไรพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันในช่วงนั้นนะครับ แต่สุดท้ายก็คือมันก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วยทำให้ภาพรวมของดัชนีเซ็ตเนี่ยมันกลับตัวขึ้นมาอยู่ในทรงที่น่าสนใจเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่า เหมือนสร้างความเชื่อมั่นเนาะให้กับนักลงทุนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะต่างชาตินะครับ เราจะเห็นว่าในช่วง สาม วันที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติก็เริ่มทยอยกลับมาซื้อแล้วนะครับ โดยซื้อติดต่อกัน สาม วันเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของดัชนีเซ็ตนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแนวกดตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด หรือบริเวณประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นแนวต้านหรือเป็นแนวกดที่ค่อนข้างสำคัญมากๆในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยพอภาพรวมของดัชนีเซ็ตนะครับ ขึ้นไปใกล้ๆกับตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด มันก็มักจะมีแรงขายออกมานะครับ ซึ่งก็ทำให้ดัชนีเซ็ตเนี่ยไม่สามารถทะลุผ่านตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดขึ้นไปได้เลยนะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าเกิดว่าภาพรวมของดัชนีเซ็ตเนี่ยสามารถทะลุตรงบริเวณ ห หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด หรือว่าตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด แล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือได้แบบแข็งแกร่งนะครับ มันก็มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปเนี่ย การขึ้นของดัชนีเซ็ตก็น่าจะเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง หลายๆคนอาจจะมองแถวๆบริเวณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด หนึ่งพันแปดร้อย จุดอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะได้เห็นกัน ซึ่งถ้าถามว่าจะเกิดขึ้นภายในปีหน้าไหม มันก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมคาดการเอาไว้คาดหวังเอาไว้นะ ประมาณสักไตรมาสสองนะครับ ประมาณพฤษภามิถุนาเนี่ย น่าจะได้เห็น แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ เราก็ต้องมาดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แรงซื้อของต่างชาตินะครับ การฟื้นตัวของสภาพเศรษฐกิจ งบผลประกอบการของหุ้นจดทะเบียนอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ต้องมีสิ่งนั้นเข้ามาหนุนนำด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการเปิดประเทศนะครับ แบบสมบูรณ์ การต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้มันสามารถกลับมาใกล้เคียงกับปกติได้เนี่ย มันก็ น่าจะมีลุ้นนะครับ ในช่วงประมาณสักไตรมาสสองของปีหน้าอะไรประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ภาพรวมของพอร์ตลงทุนหุ้นของผมดีกว่านะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในเดือนนี้ผมมีการซื้อหุ้นเข้ามาเหมือนเดิมครับ สี่ หุ้น นั่นก็คือหุ้น บี ที เอส หุ้น ซี พี โอ หุ้น พี ที ที แล้วก็หุ้น พี ที นะครับ และที่สำคัญก็คือมีการขายวอลเลนต์ออกไปด้วยนะครับ ที่ได้รับมาจาก บี ที เอส นะครับ ซึ่งเป็น บี ที เอส ขีด ดับเบิลยู แปด นะครับ ได้รับเข้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วยนะ แล้วก็ขายออกไปนะครับ ได้เงินมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสองบาทหกสิบ สตางค์ ซึ่งเงินเหล่านี้ก็เอากลับมา ซื้อหุ้น บี ที เอส เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยผมซื้อ บี ที เอส เข้ามาทั้งหมด หกสิบห้า หน่วยนะครับ โดยต้นทุนก็คือ เก้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหุ้น ซี พี โอ นะครับ ซื้อเข้ามาอยู่ที่ แปด หน่วย ตกหุ้นละ ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หุ้นต่อมาที่ซื้อก็คือหุ้น พี ที ซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายที่ซื้อก็จะเป็นหุ้น พี ที ที ซื้อเข้ามา สิบห้า หน่วย ซื้อหุ้นละ สามสิบแปด บาทต่อหุ้น สำหรับพอร์ตลงทุนหุ้นของผมณตอนนี้นะครับ ก็จะมีหุ้น บี ที เอส อยู่ที่จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สิบ บาท สิบ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาตลาดนะครับ อยู่ที่ เก้า บาท สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ก็ติดลบอยู่ที่ หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็จะเป็นหุ้น ซี พี โอ มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกสิบสี่ บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาตลาดอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ก็ติดลบอยู่ที่ แปดจุดหก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะสำหรับหุ้น ซี พี โอ กับหุ้น บี ที เอส นะครับ ติดลบเยอะมากๆ หุ้นถัดมาก็จะเป็นหุ้น พี ที นะครับ มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกบาท หนึ่ง สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาตลาดอยู่ที่ ห้าบาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ก็ติดลบอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายก็คือหุ้น พี ที ที มีจำนวนหุ้นอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่ หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สามสิบแปดบาท สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาตลาดก็คือ สามสิบแปด บาทต่อหุ้น พี ที ที ของผมก็ยังติดลบอยู่นะครับ ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโดยภาพรวมของพอร์ตลงทุนหุ้นของผมนะครับ ณ ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ที่ สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยที่มีต้นทุนรวมก็คือ สี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมก็ยังได้รับปันผลจากการออมหุ้นตรงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกำไรจากการขายหุ้นออกมานะครับ แล้วก็มีการขายวอลเลนต์ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบประมาณ สองพัน กว่าบาทนี่แหละ พอมาหักลบกับในส่วนของที่ขาดทุนอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังเจ้าๆกันอยู่ อาจจะขาดทุนในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ เวลาที่เราซื้อหรือขายอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมก็คือตอนนี้ ก็ยังถือว่าก็ยังไม่เข้าเนื้อมากนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย พอร์ตของผมมันจะกลับมาบวกหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะถามผมว่าเฮ้ยผมติดลบขนาดนี้ผม ยังยังทำอยู่อีกเหรออะไรแบบนี้ทำไมไม่ขายทิ้งแล้วก็ มาถือหุ้น แบบปกติดีไหมอะไรแบบนี้คือต้องบอกอย่างนี้ครับในช่วงที่ผ่านมาหรือในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ภาพรวมของตลาดหุ้นมันก็ ลงมาแล้วก็เพิ่งฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วงนี้คือภาพรวมตลาดหุ้นมันก็อยู่ในช่วงของการไซด์เวย์ด้วยนะครับดังนั้นการที่หุ้นจะติดลบบ้างจะขึ้นมาบวกบ้างติดลบบ้างอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ปกติพอสมควรนะครับเพราะว่าในช่วงระหว่างเดือนเนี่ยที่ผมไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังก็คือบางครั้งมันก็มีขึ้นไปแบบบวกบ้างแต่มันอาจจะไม่ได้บวกเยอะนะครับแต่สุดท้ายคือมันก็มาลบอยู่ดีอะไรแบบนี้เพราะมันเป็นช่วงที่อยู่ในการแบบไซด์เวย์อยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังพอมีเวลาให้ผมอยู่นะเพราะว่าผมตั้งเป้าไว้ห้าปีนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ผ่านมาแค่ประมาณยังไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำใกล้ๆกับสองปีแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวพอถึงห้าปีค่อยมาดูกันดีกว่าค่อยมาสรุปผลกันดีกว่าว่าพอร์ตของผมมันจะเป็นยังไงนะครับ มารอลุ้นกันดีกว่าอะไรประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผมนะครับ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ